ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขน้องมิวกี้นะคะ กับเลขน้องแมวไมโลขึ้นรถนะคะนนทิยาร่วมเป็นคลิปเดียวกันนะคะน้องมิวกี้.จับปิงปองนะคะ เป็นเลขสามตัวหางเดียวนะคะ เราไมโลขึ้นรถขั้นใดมักจะออกขั้นนั่นบางครั้งก็เป็นรัฐบาลไทยบางครั้งก็เป็นเพื่อนบ้านห้าน้อยตอนเย็นๆนะคะ เพื่อนขึ้นขั้นใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ มิว มิวกี้อีลาจับโชคลาภให้ เอฟ ซี นะเด้อลูกเด้อ
จ้า
ตอนนั้นสามตัวเขาเคยจับผิดตัวหนึ่ง
อืม
ที่เลขออกหยังเขาจับนะ
อืมพี่ต้องอยากเห็นพี่เลย
ผิดตัวหนึ่ง นะคะอยู่ในนี้มียี่สิบลูกเด้อ เอฟ ซี นะคะให้น้องมิวให้น้องมิวกี้จับให้สามตัวกับสองตัวบ่ลุงคือจับจังไดลุง
จับสามตัวก็พอเนาะ
สามตัวหางเดียวเนาะ
เนาะ
เอาสามตัวหางเดียวนะคะอีหลาจะได้ค่านมเด้อลูกเด้อ
ให้โชคพ่อใหญ่แน่
อืมไม่ทราบไปนะ
อ่ะ
เศร้าเอาเดี๋ยวไหนเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวบางผู้นั้นผู้นี้ย่านเดี๋ยวบัดนี้
เอาเลย เอาเลย เดี๋ยวมันตัวอย่าง
เฮ้อพะนะเอา
จ้า
เอา
อหย่างน้อสิว่าติ
เอาย่านไปเอา
ที่ไหนก็พยายามมันที่หากัน
สร้างเดี๋ยวบางหนาไปยังไง
ไปก็ได้เอาไปไปไปพี่
อ่า
แม่ย่านไปยังไงเจ้าก็เจอเด็กน้อยย่าน
รวยไปก็ได้
โอ้
แม่สันทั่วๆเขาลูกอ่ะ
เด็กน้อยเขาย่านเจ้า
เนี่ย
เอาเลยเรื่องอะไรนะครับ
เออ เออ
ย่านนั่นน้องย่านอันน้องย่านย่านยายรวย
เอา
มานะมาก่อนมา
พยายามว้าวอะไรจะได้เลยเนี่ยหลาน
อ๋อ
รวยนี้แล้ว
อันนี้หันละ
ของเล่นตัวนี้
เออวันนี้แล้ว
ตื้อตื้อตื้อ
เอาเลยจับให้เพิ่น
ของเล่นตัวนี้ของเล่นตัวนี้
เอาเสียลงเสียลงอืมเอาลูกอ่ะนั่งลงนั่งลง
มาตะละตะละตะละอ๋อเตะ
เอานั่งลงกันนะเอาน้องนั่งลงเอานั่งเป็นแล้ว
มาลองดู
อ้าวนั่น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 เอาจับทีละลูกไหมอัน
เจราลูก
อ่ะลูกหนึ่งเอามาอันอยู่มือเพื่อนเห็นไหมเลขหนึ่ง
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว ลูกที่หนึ่งคือเลขหนึ่งนะคะ
ลูกที่หนึ่งคือเลขหนึ่ง
เจ้าเปิดกล้องป่ะนี่เลขหนึ่งเด้อค่ะนะคะ เลขหนึ่งนะคะ ลูกที่หนึ่งนะคะ เลขหนึ่งอ่ะลูกเอาโซ่เทละกล้องเอาเปล่าเด้ออันจับมือน้องไว้เพราะว่าจะเอาเลขลงให้ครบจังให้เขาจับอีกเพิ่นอยากจับพี่อย่างได้พี่น้องว่าหันเพิ่นยันนะรวยเพิ่นไม่จะสิให้เอา
เอาลงไว้ อืม เลขหนึ่งเอาลงไหม
อ่าเลขหนึ่ง
อ่า
คนก่อนอ้าวลูกที่สองนั่น
อ่า
จับมันได้ใส่ปากข้างเดียว
ลูกได้เนาะบัดดิ
เอามาเอามาอยู่มือเพิ่นไหมเอาอยู่มือเพิ่น
เพิ่งคุณญาติทางพุ่นแล้ว
เอาขันไว้กันเลขศูนย์นะคะโอ้ยเลขแปด
เลขแปด
เลขแปดเอาลูก
ดึงดึงดึงทำไม
อืม
เลขแปด
ดึงทำไมก่อน
แปดมาแล้วแปดมาแล
ดึงทำไมก่อน
ตั้วที่หนึ่งคือเลขหนึ่งตัวที่สองคือเลขแปด
ว
อุ้ยน้องสู
นะคะ
อืม
ปอยลูกปอยไปลูกปอย
อ่ะ แปด
อืม
เพิ่นจับปากขันไว้
เจ้าเนียนตัว
เลขแปดนะคะอ่ะให้จับตัวที่สาม
เออเอา
ตัวที่สาม
เอาลูกเดียวลูกเดียวลูก
เอาลูกเดียว
อืมได้กินนะเว้ย
นะ
นะ ว่าขึ้นไปแล้วแต่
อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มีสองลูก
ลูกเลย
เอาลูกที่เพิ่นจัด
อืม
พุ่นอยู่มือพุ่นอยู่มือพุ่น
อ้าวลูกที่มือบ่ทันได้ลด
อยู่มือพุ่นเอามือลูกเดียวเอาลูกเดียว
เดี๋ยวหา
อ่า
เก้า
แปดเก้า
เดี๋ยวหา
หนึ่งแปดเก้านะคะ
หนึ่งแปดเก้าอ่า
ได้หนึ่งแปดเก้าเด้อพี่น้อง
หนึ่งแปดเก้าเอามาเลี้ยงมาเนี่ย
อ่ะ
เอามาเลี้ยงมาเลี้ยงนี่ไทย
เดี๋ยวค่ะ ให้ท้ายทีละอันกันแล้วจะเอา
หนึ่งแปดเก้า
เป็นหนึ่งแปดเก้าเดี๋ยวสิเลี้ยงให้
เรื่องไก่บ่ได้เดือนมืออะไรอีกเดือน
ให้น้องอันเอาน้องนี้เอาน้องนี้เข้าไปพุ่น
บานนี้เอาออกงับออกมัน
ปากเขายังอ่ะ
งับออกเด้อไว้เจ้าภาพบานนี้
นะ เขาเป็นปากเขาเป็น
นั่นน่ะ
เขาโอมานี่ละ
อ่า เสียดออก
อืม
นะคะ
ดูมาตั้งเอาไว้พี่ตั้งไว้
เลี้ยงมา
น้องมิวกี้นะครับ
มิว
จับได้หนึ่งแปดเก้า
เอา เอาคุณลุงหรือเปล่าลุง
เอาเลย เอ้ยอันนี้มันมา อืมจับปิงปองให้เป็นแล้วเนาะบู
เอาอาหารคือเลี้ยงดีๆค่ะ
เดี๋ยวจะจัดให้
ย เออ
เดี๋ยวหนูไปเอา
เออเออ
ผ้ามาดีบ่
เออพูดนะ
ถามบ่เก่งแต่ว่าอันนี้ก็ได้แล้วเนี่ยอ่ะ
ก็ได้แล้วนะรวยได้แล้ว
อืม
ชัดเจนแล้ว
เนาะ
น้องมิวกี้
ควร อุ้มหนังนี่หรอก
หนึ่งแปดเก้า
อืม
ตัดเอาเด้อครับ
ตัดเอาเนาะคันตัดให้นี่จะเป็น หนึ่งแปด
หนึ่งแปดหนึ่งเก้าแปดเก้า
เนาะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแปดเก้า
ปุ้งปิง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 อยู่ก็พอเลยล่ะ
พอแน่ได้เนาะ
บ่แน่เดี๋ยวอาจจะได้เฮ
ว้าวยิ้มขนาด
เป็น
เพราะว่าน้องเพิ่นก็เคยจับให้ได้อยู่
พ่อฟังยิ้มตลอดเวลา เออ
น้องมิวกี้นี่
ปุ้งปิงปุ้งปิงปุ้งปิงเออ
อ่าสาเหตุที่นนทิยาอยากให้น้องเขาจับเพราะว่า เขาเป็นเด็กน้อยกำพร้าเด้อค่ะนะคะเป็นหลานเนี่ยค่ะ ค่ะโชคดีก็จังมาซอยค่านมน้องเพิ่นเด้อค่ะ
เพิ่น เอ๊ะเพิ่นเพิ่นเคยจับเขานะ
เคยจับอยู่สามตัวผิดตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิตัดใส่กระดาษให้บ่
อืม
ใส่กระดาษให้บ่
อ่ะใส่กระดาษมานำก็ได้อ่ะ ใส่กระดาษมานำเลยครับเด้อ เพราะว่า เดี๋ยวมุมหนึ่งอาจจะมองเห็นรายละเอียดเขียนบ่ได้นะครับ แล้วก็ตัดให้พร้อม
เราจะกำแน่นเนี่ยเนาะกำแน่น
อ่ะนี่เหรอปะ
อืม
เนี่ย เอาไปธุระ มึงตกลงกัน กี่ปูกี่ปูกี่ปู
นนทิยาเขียนใส่กระดาษนะครับ
อืม
อืม
จะได้แคปหน้าจอไปได้
โอ้ ง่ายเลยวะ <laughs> โอ้ง่ายเลยวะ โอ้ยขาสั่นขากว่าขาสั่นที่พ่อใบขาก่อนเอออ่ะ เออที่ตั้งมันนี่
เขาจะตัดเอาแบบว่าผ่าเลยเนาะหนึ่งแปดเก้าอันบ่ หนึ่งแปด
แน่
หนึ่งเก้าอันบ่ลุง
อยู่อยากจะได้กินเนาะ
แล้วก็แปดเก้า
อืม
<laughs> ฝนตกว่าได้ไปใส่ได้ให้ร้านหน่อยจับปิงปองให้เนาะ เพราะว่าสาเหตุที่
บอกกันเพิ่นบ่เคยจับเขาก็บ่จับดอก
สามตัวพิษตัวหนึ่งเนาะตอนนั้นเพิ่นจับ
แม่น
อ้าวพี่น้อง จัดให้แล้ว
เรียงแล้ว เรียงเสร็จเราก็ทำการถ่ายทำ
สวยงาม
อืม
จับเป็นเป็นแนวทางเลยครับเด้อ
ตัดให้ความหมดแล้ว <laughs> ตัดหัวตัดท้าย
รับไปพร้อมเลย
แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย คันออกตัวนี้ก็เพราะว่า ตุ๊กแกอยู่บ้านนั่นแหละงวดแรกออกเจ็ดแปดเอ้ยเจ็ดเก้ามางวดที่สองออก เจ็ดเก้า เออแมนออกเจ็ดเก้างวดแรกออกเจ็ดเก้างวดที่สองออกเจ็ดแปดงวดนี้เหลือแปดเก้าไหมตุ๊กแกอยู่บ้านนะคอยคอยซื้อลอตเตอรี่มาแล้วเด้
อื ม เออ
เหลือแปดเก้าตี
เออคอยซื้อลอตเตอรี่มาแล้วยังละใบ ว่า เพิ่นจับปิงปองให้เป็นหนึ่งแปดเก้าเขาก็ได้ตัดให้หนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแปดเก้าเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ
เอาไปเอาหนึ่งต่อป่ะเนี่ย
เอาได้
ตัวนอนอยู่หลังคารถ
ใช่
รวยเพิ่นว่าไม่โลกขึ้นรถ
เคยได้โชคนำนะครับน่าดูกันวิทยาเป็นไปแล้วเพราะว่าไปออกทางเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน
นะคะ คนบ่ขึ้นรถเป็นเดือนแล้วเด้เนาะรวย
เนี่ย
ไม่โลเนี่ย
มันดวงดีเนาะ
บ่ค่อยขึ้นรถโดนแล้ว ไม่โล ออกไหมลูกไม่โลครับ ให้ เอฟ ซี โชคดีกับหนูนะลูกนะไมโล
แต่ปิ๊บๆเลย
รับตาปิบปิบพี่น้องเอ้ย น่ะ <laughs> ไมโลครับ ไมโลขึ้นรถเด้อพี่น้อง ไมโล ให้ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของหนูนะลูกนะเพิ่นบ่ขึ้นเดือนบ่ขึ้นรถเป็นเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยนนทิยาก็เว้าผิดเว้าถูก เพิ่นบ่ขึ้นโดนแล้ว
นี่ผมนอน
มื้อนี้ฝนตก ขึ้นนอนทั้งรถเลย นอน หน้าตาเฉยปานที่นอนแต่เนาะเนาะ ไมโล ไมโลครับ นานๆขึ้นทีให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของหนูนะลูกนะ ง่วงนอนมาแต่สายหือ ไมโล
เดือนนี้นะครับเราไม่โล
เดี๋ยวนนทิยาพาไปเบิ่งทะเบียนเด้อค่ะไมโลเขาบ่ค่อยขึ้นรถถ้าขึ้นแล้วมักจะออก บางครั้งก็ออกรัฐบาลไทยบางครั้งก็ออกเพื่อนบ้านห้าน้อยแรกหรือห้าน้อยสองนานๆที่จะไปลาวนะคะ
อันแรกนะครับ ห้าน้อย ห้าน้อยแรกห้าน้อยสอง สามารถที่ได้นะครับแนวทางไม่โล่นะครับในวันนี้ เป็นขึ้นกับเลี้ยงรถเนี่ย
เจ็ด หนึ่งสี่
หนึ่งสี่นะ
ตัดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่งสี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เราเป็นคะแนนมักจะรอนั่นน้องแมวไมโล แมวแสนรู้นะครับแมวนำโชคนะครับ วันนี้เป็น เลยนะครับไม่ถึงว่าเป็นเรื่องแล้วนะครับ มันจะถึงวันนี้
ออกไหมลูกไมโลครับ ออกไหม
ครับสำหรับคลิปนี้ครับนี่สองคลิปนะครับแนวทาง
เอฟซีโชคดีกับหนูนะครับ
แมวไมโลกับน้องมิวกี้นะครับ โดย ของมิวกี้นะครับ หนึ่งแปดเก้า